Let's celebrate. God made it for. Let's dance to the music.
ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง BW นะวันนี้มาตี้5นะครับมีซี่โอตองเล็กนะครับแล้วก็แชทโลกคนหนึ่งครับเล่นฉี่นะ ส่วนซี่เล่นอารัมนะครับโอเล่นคีล่าตองเล่นเอลสุนะครับส่วนผมเล่น Lorion นะ ไม่รู้เจอตี้แล้วน่าจะเป็นเอนโซโลมนะครับมาดูดิ เฮ้ยมหาเทพลำไม่ไหววะได้ยังมึงไม่ต้องลำมาวันนี้ ไม่ต้องลำแน่เจออารัมกับ Lorion ไม่น่าจะลำออกนะครับ มหาเทพลำไม่ไหววะมา
เล่นโง่จะโลดทำ
<laughs> ไอ้ยังไม่ใช่มันลำคล่องนะอาย <laughs> ดูทรงน่าจะลำคล่องอยู่นะไม่งั้นมันไม่กล้าตั้งชื่อแบบนี้นะ
น่าได้จะได้อะ
น่าจะได้อยู่
ไง เรากูมาเลยสั่งมาเลยกูรอหน้าป้อมเลยมาใช่ไหมมึงใช่ไหม ไอ้คอนมึงใช่ไหมไม่โดนไม่โดนไอ้ยิงไม่โดนเขินกูเขินเข้าปลาเลยโดนอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยเมื่อกี้ตั้งค่า
ไปซี่ติดตอนที่ติดตอน
คลิปหายไปไหนวะเนี่ย
โดนได้16 บาท ยิงโดนคนได้16 บาท
ไปเข้าแดงเลยบับแดงบับแดง ที่ไปบับแดงแล้ว ไปดูบับแดงวะ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้คลิปไอ้เหี้ยการตีป้อมมาคลิปหายกูงงเลย
อยู่ดี
ตีแดงแล้วตีแดงแล้ว
วันนี้เว้ยกูไปกดคนเดียวกูเล่นฟอร์เรนเฮียอยู่กับฉี่เฮียไอฉี่กดกูปั๊บปึ๊บ กูโดนว่ะเฮีย ไอ้แครี่มันเจ็บครับแครี่มันเจ็บครับ เล็กได้ไหม
เฮ้ยแตกหมดแล้ว
แครี่มันเจ็บครับ
แม่งจะได้สี่
ครับพลิกไปแล้ว
เราก็เล่นเรา
เห็นเลือดแค่นี้เปรี้ยวปี๊ดนะบอกไว้ก่อนนะ
ที่เขาคุมด้วยคุมหน้าคุมหน้าที่เขาอยู่คุมหน้าที่ล้มล้มเฮ้ย
มันไม่ มี โลมเฮ้ยโลม
ล้ม
เขาบอกไม้สองลูกนี้โลม
เอาลงกู
เงา
คนก่อนเหรอ
โคตร
คนก่อนใช่ไหมเดี๋ยวตีกันโซน
โอ้ บอกให้สองคุมนี้
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหน่าจะด้องว่ะ
น่าจะหมดนะครับ น่าจะยกแผง
โอ้โหแม่งแตก
แรงอยู่แล้วต้นเกม
กลับบ้านก่อนแล้วกันนะใจเย็น เอาคองอยู่แล้วจังหวะเนี้ย ดักจะเล่นไอ้เล็กเอาซ้าย
มันเอาไปแล้วเอาไปแล้ว คนเล่นหายไปแล้วคนเล่น
ถอนขึ้นไปแล้วมันจะไปเอามังกร
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยคนเล่นเนี่ยคนเล่นเนี่ยคนเล่นเนี่ย
ต่อ
ยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
ดี
เลยจะเอาวะ
ลำคล่องนะลำคล่องนะลำคล่องนะ
ห้องมาห้องห้องเหรอห้องเหรอห้องตายไปเลย
คล่อง คล่องอยู่คล่องอยู่
มังกรเลยมังกรเลย
เจ็บตรงนี้นะ
ตีเลยตีเลย เรามังกรเรามังกรเลยเถียดเลยเถียดเลย
เอาของช่างมันนะถ้าตายก็ปล่อยมัน
ไม่ติด
สองคองเลยสองคองเลยลัดคองโอ้โหมันไม่ทัน
ดูมังกรดูมังกรดูมังกรมันอยู่นี่มันอยู่นี่ สวย
มีอีกคิวอ่ะไอ้มีนี่เปล่าพาณิชย์
ได้ได้ได้
ขอครึ่งหลอด เล็กขอครึ่งหลอด
เคลียร์กลางก่อนแป๊บนึง โอ้โหเกือบได้ <coughs> นาคอกำลังมา
เฮ้ยโดนสี solo queue อ่ะเขาเล่น
โอ้ยหลบดีไอ้ตองยกอันตีนี้ จิบหายแล้วโดนยกหมด
ตีไปแล้วเนี่ยเยี่ยม
แตกแตก
ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยไม่ได้ว่ะ
โลหมดเลย
เอาชิบหายแล้วกูโอ้ยรอดกูไปแล้ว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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแรงสิ้นแล้ว
เฮ้ยเกือบ กลางเสียเสียนะ
โอ้ทีมาสวยเลยเนี่ย
เอาเอ็นโซ่อ
สวย
พี่อ
สวยโอ้โหนาคอสเกือบตายนาทีเดียวนะนาคอสทีครึ่งทีครึ่ง บนเคลียร์ให้ฉี่ลงไปล่างแล้วใช่ไหม
ตีเข้าตาย
ปุ๊บไป มาตรงนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ
ยืนว้าเป็นรอ เห็นนะเห็นถ้าว่ายืนว้าไปนะคอส
ลากฟ้าไว้ให้อยู่ลากฟ้าไว้ให้อยู่สบายสบายเฮียพอเล่นลำมันเกือบตายคลิปเกือบตายกูยังรอด
มาดิ
โอ้โหออกมาแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวกลางเลยครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวเคลียร์กลางให้
หลบก่อนหลบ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  ล่างหลบก่อน
ล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้โหยังแข่งก่อนนะ
สีแดงนครนะนครบนนะสี โอ้โหโคเรนโดนสี solo queue รัวๆเลยว่ะ
มาฟ้ามาฟ้ามาฟ้า
มาไปยาล่า รับสองรับสองตัว
เออโอ้โหเมีย
จับไม่ออก
ช่างมันช่างมัน เสียตีไป
ไอ้นี่เจ็บแล้วไอ้เล็กเนี่ยดูดิไอ้นั่นไอ้ตัวไอ้ลาโซ่ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลย ลาโซ่โคตรเจ็บอ่ะ
เหี้ยแต่กู เฮ้ยซี่เข้าไปไหมลม
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยดูกูกักเองกูไม่รู้แก้ว
ไอ้ทอนเจ็บมาก
เนี่ยไอ้เหี้ยกูมีอันติไอ้สัตว์แต่มานาหมดอีกโอ้โหชั่วชิบหาย โยนไม่ได้
เฮ้ยไม่เอาหรอวะ
มานาหมด
อีสวย
กลับก่อนกลับก่อนโอ้ล่างหนึ่งเว็บเอาไงดีวะมากันก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ย กูกดอันติไปกูกดอันติกูกดอันติไปเหี้ยแต่ว่าเฟี้ยงไม่ได้สัตว์มานาหมดไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแม่ง
มังกรเล็กเกิดอ่ะ เฮ้ยนาคอส
เฮ้ยนาคอสมานาคอสมาแล้ว เรียบร้อยเออสวย
ไอ้ตาไอ้เหี้ยกูได้นาคอสไอ้หน้าหินโต้นี่มึงเกี่ยวกูอีกแล้วไอ้หน้าต้นตีนไอ้เหี้ย
อ้าว
กลางได้ครึ่งหลอดหรือเปล่าเมตายกลางได้ครึ่งหลอดเอนโซปิดได้นะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ปิดได้นะมาละ เอนโซได้เรื่องนะเอนโซได้เรื่องนะ
ไอ้โต้มันเอาแทงมานะระวังดูแทงมา
ที่จับเลยนม เออ
แม่งไอ้เหี้ยเอโซ่มึงตัวเดียวแหละเหี้ยประชันตะกูเนี่ย
ฟ้าเกิดแล้วฟ้าเกิดแล้วฟ้าได้นะ
เฮ้ยฟอร์เรนมันมา
มาเลย
เดี๋ยวขึ้นบอลให้เดี๋ยวขึ้นบอลให้เดี๋ยวขึ้นบอลฟอร์เรนได้
เข้าตัวเลย เรื่องแต่ไม่
ตายนะพอเลนตายนะ
ปิดได้นะปิดได้นะ
นั้นตามที่นะ
ครึ่งหลอดฟอร์เรนครึ่งหลอดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
แต่ก็แต่แล้ว มังกรต่อได้มังกรต่อได้นะ
ทันหรือเปล่า20 วิ
สูตรตัวเอง ทันทันทัน ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรันบนให้
เฮ้ยฉี่ลงแล้วไอ้
ที่ไปได้ที่ให้
โซ่ลงแล้วโซ่ลงแล้วโซ่
โอ้โหล่างเยอะจัด กำลังไปกำลังลงไปช่วยกำลังลงไปช่วยต่องลงมาปิดต่องตามกูมาตามกูมาตามกูมามันเดินกลับแน่มันเดินกลับแน่
ลงไปแล้ว
กูยกไปสวยเลย
ปิดได้ปิดได้
แต่มึงเกี่ยวกูที่เหี้ยเกี่ยวกูที่
ดึงกูเข้าดิ ดึงกูเข้ามาดิสัตว์
เออดึงไปเลยดึงไปเลย
กูมีแข็งอยู่เฮียดึงเข้ามาดิไอ้สัตว์ดึงเข้ามาดิไอ้เฮีย
เอาดิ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 
ไปว่า
โอ้ยเหี้ยนะคอสโอ้ยเหี้ยความจริงกูโอ้ยเหี้ย
ผมไม่ได้ไปนะผมไม่ได้ไปนะ ตีมังกรนะ
ถ้าเมื่อกี้มึงอันตีออกมาเร็วหน่อยน่าจะรอดได้ต่อง
กูไปจ่าย damage เอนโซ่ไงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมาดูแทงไอ้เหี้ยเลือด9,000 กว่า ตีไม่เข้า
ลมเจอเมดหน่อยเป็นไรปะ
แต่อะไรเนี่ยเหี้ยไปจึงไอ้สัตว์หนึ่งจึงเหี้ยแค่ดอกแค่ยิงทีเดียวดูดิทีเดียวหนึ่งข้อ ถ้ายิงครบ3 ทีอะไรมันจะเกิดขึ้นแบบโป๊ะหน้าไอ้ทอนหนึ่งที เจ็บกราฟไอ้ทอนเจ็บกราฟเฮ้ย ทอนเจ็บกราฟไม่เชื่อดูได้ไอ้ทอนเจ็บกราฟโป๊ะโดนไอโซ่หนึ่งที แล้วเขามา โป๊ะไม่โดนยังไม่โดน
รอลูกแก้วรอลูกแก้วแป๊บนึงขาดอีก300กลางให้ต่องเอาปะต่างกลางให้ต่องเอาปะ
โป๊ะไอ้โอ้โหที่นาคอส
เราจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
อืม
ทางคิดหมด ทางคิดหมดเล่นขวาดิ
ได้ได้ได้ยิงนัดเดียว
ป้อมแตก เฮ้ยเฮ้ยมันทำเอนโซเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนโชท่าเท่โชท่าเท่ไปดิสัตว์เอ้ยฟอร์เรนโชท่าเท่เฮียฟอร์เรนโชท่าเท่เฮียฟอร์เรนโชท่าเท่โชท่าเท่สัตว์ซูมรอเลยสัตว์ โอ้โหเฮียมันต้องโดนแล้วอ่ะช็อตนี้
โอ้โหว่าไอ้เหี้ย
เล็กปากแล้ว
ไม่เล็ก
นาคอกูว่านาคอกูว่า
ไอ้เหี้ยน่าสงสาร
นาคอเอากูป่ามึงดูกู ล้วงนาคอดู หน้าคนเลยนี่เดียว กูสาล้วงนาคอตี
เมียนตินะเมียนตินะ ซี่มานาหมดวะ
เล็กมึงเห็นกูล้วงนาคอนั่นเมื่อกี้นะ
เห็นดิเหี้ยมึง
ไม่เห็นแล้ว
ดูกูจะล้วงใครมึงดูกูจะล้วงใคร
เห็นที่อะไรมึงไล่เอนโซอยู่นะครับ
มึงดูกูจะล้วงใครไอ้สัตว์
ล้วงนาคอ พี่นี่ เฮียนาคอไม่ได้เล่นไม่ได้แยกกับด้วย
ไม่มีไม่ใช่
ดูกูนะไอ้สัตว์21 31เลยมาเนี่ยตรงเนี้ย
ยังไงเล็กโดนชัดที่ยังไงยังไงสัตว์ยังไงเกี่ยวมันดิเกี่ยวมันดิเกี่ยวมันดิเกี่ยวหัวซ้ายดิเกี่ยวหัวซ้ายดิเกี่ยวมันดิอีเหี้ย
เว้ย ไอ้เหี้ยเกี่ยวมาดิไอ้สัตว์เกี่ยวมาดิโถดูดิ31เนี่ยมันยังไม่กล้า
หนีมันหนีมันหนีมันหนี
ไปนาคอสนาคอสนาคอสมาดิมาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิเจ็บหมดแล้วอ่ะเจ็บหมดแล้วอ่ะเหี้ยกูคนเดียว
ตีละตีละคนเลยตีละ แตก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 
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยแตกสอง
กูคนเดียวมันก็สยองแล้ววะ อย่างนี้ทำไงมัน อันติไอ้สัตว์เล่ไปเลนข้างเลย
ตีไปล่างเลยครับตีไปล่างเลย
เออเล่ไปข้างนอกไอ้สัตว์
ตีรถจับอะ
ได้แอสซิสต์สอง
แตกแตกแตกแล้วก็
โอ้โหกูตายได้ไงวะเนี่ย ไม่สมควรตาย
ได้
คนโชว์ท่าเท่คนเลยโชว์ท่าเท่คนเลยโชว์ท่าเท่โชว์ท่าเท่ท้าย
ไอ้เหี้ยโดนทัดดาวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเนี่ยโอ้โหเหี้ยดูกูดิมึงจับกล้องดูกูเปล่าเมื่อกี้นี่จะไปทอนไอ้เหี้ย
ดูอยู่เหี้ยมึงยิงมั่วโดนมันนะ
ไอ้เหี้ยจับกล้องดูป่ะเหี้ยเดี๋ยวคนมาหาแน่คนเลยมันแค้นเหี้ยมันเนี่ย แล้ว
โดยรวมตังนำเราตังเรานำโคตรเยอะเลยนะ6,000เลยนะ นาคอสออกขวานเนี่ย
ไอ้ ไม่ลงมาที่ต้องการกลางก่อนว่ะกลางมาหนึ่งเวฟ
นาคอสออก damage ผสมแท้ง
ผมไม่ออกคอทุกคนเลยว่ะ
เออทำไมวะ นี่มึง
เจอคีร่าเจอโรยอนไว้ออกคอทุกคน
ดูถูกหรือเปล่าวะฮะ มึงดูถูกเมดแล้วไอ้เหี้ยไม่ออกถอยสักคน
เอ็มฟอร์เรนมา
เอาเนี่ยลงเอาลงตีเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไหลนะระวังเอนโซไหล
พลาดเลยวันนี้
ไอ้นั่น
นะระวังเอนโซไหลนะ
เวรงานหยาบแล้ว
เฮ้ยเล็กหมดเลยเล็กหมดแล้วเล็กหมดเราหมดแล้วเราหมดแล้ว
โยนเลยจังหวะนี้โยนเลย
มันมาแน่ถอยเลย รอก่อนต้องถอยในเลย
ไอ้เล็กทอนทีเดียวเล็กทอนทีเดียวกูเยอะทอนแล้วไอ้เหี้ยแต่กูกันไม่ได้แล้ว
เออถอยในมา
มันมากลับแล้วขอต้องครับ
งงงไอ้สัตว์งง
กระทอนไม่มาวะ
อันน่ะไอ้นี่โชว์ท่าเท่มามึงดูไอ้เหี้ยมึงดูเมนมันเหี้ยโชว์ท่าเท่โชว์ท่าเท่โชว์ท่าเท่ฟิกเอาไม่ต้องโยกบอกชอบจะทุกไอ้สัตว์ ไม่ต้องโยกบอกชอบได้เวลากูล่าแล้วดิไอ้เหี้ยมันคือหนังเรื่องล่าว่ะไอ้สัตว์เรื่องล่า เรื่องล่าไอ้สัตว์มึงเคยดูโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเหี้ยสัตว์
มังกรต่อได้มังกรต่อได้
ไอ้เล็กทอนมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ฟอเรนอยู่ป่าซ้ายฟอเรนอยู่ป่าซ้ายไอ้เล็กเราขึ้นมาเติมนะ
เออ
มันดังมันดังกลาง
ฟอเรนป่าซ้าย
อะไรอ่ะ อ๋อไอ้บิ๊กไปไหนอ่ะ
รอลูกแก้ว37วิ กูจะเฉิดฉาย
มันเข้างานอยู่ก็
กลางได้เลยเนี่ย
อยู่นี่ เอง
มังกรต่อเลยมังกรต่อเลยเอาดักมาผิด ที่ไปโซนดิที่ไปโซนไปโซน โซนบูโซนบูอ๋อเวรกรรม
เออรักหมดเลย
คนหาย
มันไม่กล้ามาแล้วเจอกูเดียวก็ไม่กล้าแล้วกูขอ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยทำควย เป๊ะ อุ้ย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 สะดุ้งสะดุ้ง
หน้าเป็นที
สะดุ้ง
ไอ้สักกลับบ้านดิกลับบ้านให้ไวไอ้เหี้ยกลับบ้านให้ไวกลับบ้านให้ไวเดี๋ยวขอร้องขอร้อง ขอร้องอย่าหยุดร้องไอ้สัส
จับนะ
ล่างสองล่างสองนะ
เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้แป๊บนึง ยังต้องดัน 3เวฟ
เฮ้ย
ไอ้บนสองบนสอง
ใจเย็น
มาซ้อนนี้หน่อยด้วยไอ้เหี้ยเมย์เวลาเขาครึ่งหลอดเมย์ครึ่งหลอดดูดิทำให้ครึ่งหลอดเลยจากเลือดเต็มกราฟกลับบ้านอีกแล้ว กลับบ้านอีกแล้ว
ต้องดัน3เลนดัน3เลนรออยู่ตรงนั้นแหละกูจะดันคลิปไปกูจะดันคลิปขวาไป
ด้านล่างมาด้านล่างมาเดี๋ยวด้านบนด้านบนด้านบนนะ
ก่อน
ตีใครวะนาคอส
ทีเดียวเมย์ทีเดียวเมย์ทีเดียวเห็นเมย์ปะเห็นเมย์ปะ
ไม่จับนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ทอนโดนทอนโดนอยู่ทอนโดนอยู่ทอนครึ่งหลอดทอนครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ยพวกเข้าแล้วกูต้องเข้าแล้ว
กลางแล้วได้กลางแล้วได้กลางแล้ว มาเล่นแบบนี้ตัวเท่าเท่ ไอ้เจ้าหน้านะคอสให้หนึ่งทีทำเจ็บทีทำให้เจ็บดิ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ทำให้นาคอสเจ็บ เกลียดแล้ว
คิดไปเข้า
ไอ้เหี้ยแม่งจนจบแม่งเก็บเละเลยโอ้โห ลาทั้งนั้นลาทั้งนั้นบอกไว้ก่อนไม่ใช่ฝีมือ
มา แล้วกันเรา
อย่าเล่นโคตรดีที่สุด
เป็นอย่างวันมัวนอนดิ คือ เป็นอย่างมัวนอนแล้วมึงมีลูกค้า
ที่หนึ่งนะครับใครสำหรับคลิปนี้นะเก็บ4นะตอนจบนะ
รู้ดิกูว่า รู้ ได้ไม่
ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับตี
ยังหัวใจสอง
5นะนานๆเจอกันทีนะครับสำหรับ CEO นะฮะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ฉันบอกเขา